สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องตำนานเย่าเหลานะครับ ก็มาเจอกันในตอนที่สิบห้านะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เย่าเฉินของเราก็หนีกระเสือกกระสนนะครับขึ้นไปบนภูเขานะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจากดราก้อนฟินช์หยวน ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่สิบห้าไล่ล่าณเทือกเขาเซินหนงเป็นพื้นที่ต้องห้ามของตระกูลเย่ามีทั้งปีศาจและสัตว์อสูรอยู่ทุกหนทุกแห่งโดยปกติแล้วสมาชิกในตระกูลจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้พื้นที่นี้ยกเว้นในช่วงเวลาที่กำหนดหรือเมื่อพวกเขาต้องการสัตว์วิเศษตราบใดที่สัตว์วิเศษเข้าใกล้ระดับที่มีสติปัญญาและมีจิตวิญญาณพวกมันจะสามารถถูกจับและฝึกให้เชื่องได้ในตระกูลเอาไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับตระกูลอสูรแน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนดังกล่าวจะต้องมีค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกันแท้จริงแล้วการค้าขายนี้ใช้เพื่อรวบรวมส่วนผสมยาหายากที่แปลกประหลาดซึ่งส่วนใหญ่จะมีอยู่ในตระกูลอสูรเท่านั้นในปัจจุบันมีทหารองครักษ์ประมาณสิบคนที่พักอยู่ในภูเขาเซินหนงปกติแล้วภารกิจของกลุ่มทหารดังกล่าวก็คือการจัดการปีศาจหรือสัตว์วิเศษอื่นๆที่มีสติปัญญาและทางจิตวิญญาณ ภารกิจของทหารองครักษ์กลุ่มนี้แตกต่างจากปกติอย่างชัดเจนเนื่องจากห่างจากพวกเขาไปเพียงร้อยเมตรก็มีสัตว์อสูรตัวหนึ่งกำลังได้รับสติปัญญาทางจิตวิญญาณพวกเขากลับเพิกเฉยต่อมัน พวกเราเข้าใกล้เขตแดนแล้วเจ้าเด็กนั่นมันเจ้าเล่ห์จริงๆพวกเราเจอกับดักของมันมาสามอันแม้แต่เหรินเท่าก็โดนหลอกเอาได้ในที่สุดหนึ่งในกลุ่มก็เปิดปากพูดฮึมข้าแค่ประมาทไปหน่อยเท่านั้นตอนแรกข้าคิดว่าไอ้เด็กนั่นจะไม่เคยก้าวเท้าออกนอกตระกูลเย่าเลยคงเป็นเพียงเด็กน้อยที่ไร้ทางสู้ ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะมีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับภูเขาลูกนี้ได้ คนที่ถูกเรียกว่าเหรินเท่าเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมยาวรุงรังข้างเท้าของเขามีสุนัขดุร้ายตัวหนึ่งมีขนาดเท่าครึ่งหนึ่งของมนุษย์ พอได้แล้ว พวกเราทำภารกิจครั้งนี้ไม่สำเร็จ พวกเราก็ไม่สามารถกลับไปได้ทหารทั้งสิบคนหยุดพูดคุยกันในทันที เดิมทีนี่เป็นภารกิจสังหารธรรมดาคำสั่งนี้ได้รับการส่งต่อจากผู้ช่วยของหัวหน้าผู้คุมกฎตระกูลเย่าวางกุยและแม้ว่าจะไม่ได้ระบุโดยว่าเป็นคำสั่งของเย่าวางกุยโดยตรงแต่ทุกคนก็รู้ว่าภารกิจนี้ได้รับมอบหมายมาจากเขาหากภารกิจนี้ไม่สำเร็จก็ไม่มีใครจะสามารถจินตนาการต่อไปได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาล้มเหลว พวกเราพักผ่อนเพียงพอแล้ว ครั้งนี้เราต้องจับไอ้เด็กเวรนั่นให้ได้ คอยดูนะ ข้าจะลอกผิวหนัง และดึงกล้ามเนื้อของมันออกมาให้หมดเลย อืม ไปกันเถอะ กลุ่มทหารออกเดินทางอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปช้าๆ ใต้ต้นไม้ที่มีฝูงสัตว์ตัวเล็กๆพักอยู่ มีเศษอาหารที่พวกมันทิ้งเอาไว้ กลุ่มมดและแมลงเข้ามาและนำเศษอาหารกลับไปที่รังทีละชิ้น เมื่อค่ำคืนมาถึงในภูเขาลึก แม้แต่ดวงอาทิตย์ที่ยังไม่ลับขอบฟ้า มันก็ไม่สามารถทะลุลงมาในป่าได้ ทำให้ป่ามืดลงในทันที จนไม่สามารถมองเห็นแม้แต่นิ้วมือของตนเอง ป่าไม้สูงใหญ่หนาแน่น ดูสวยงามอย่างตระการตา ในขณะที่มันค่อยๆดูดกลืนแสงลง ในขณะนี้ไม่ไกลกันนัก ต้นไม้สูงใหญ่ต้นหนึ่งหักออกอย่างกระทันหัน ชายหนุ่มที่กระโดดก็ตกลงมาลงบนพื้น มือที่สั่นเทาของเขาคว้ากระบอกน้ำและดื่มมันอย่างกระหาย ก่อนจะข่มความปรารถนาในร่างกายที่ต้องการจะดื่มอีก แม้ว่าร่างกายของเขาจะขาดน้ำ แต่สิ่งที่ต้องการมากกว่าน้ำก็คือเม็ดยา เขาหยิบขวดหยกสีเทาออกมาจากแหวนมิติอย่างรวดเร็ว เมื่อเปิดและเอียงขวดหยก เม็ดยาสีเทาอมเขียวสองเม็ดก็กลิ้งออกมาในมือ จากนั้นเขาก็กลืนมันลงไปในทันที เม็ดยาเริ่มละลาย ทำให้เกิดเสียงดังโครมครามในกระเพาะ หลังจากเขาทำสิ่งนี้เสร็จแล้ว เขาจึงดื่มน้ำจากกระบอกน้ำของเขาต่อไปโดยกลืนเข้าไปอึกใหญ่ๆ ชายหนุ่มนี้ก็คือเย่าเฉินที่กำลังหลบหนีอยู่นั่นเอง มีช่วงเวลาอันตรายเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่สิ่งที่เย่าเฉินพึ่งพาเพื่อหลบหนีจากเหล่าทหาร ไม่ใช่ความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับภูเขา แต่เป็นเพราะเม็ดยาเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ทั้งห้าเม็ดที่พ่อของเขาทิ้งเอาไว้ เย่าเฉินอายุเพียงสิบห้า และนอกเหนือจากการกลั่นยาแล้ว เขาก็ไม่มีจุดแข็งอื่นๆอีกเลย เม็ดยาเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง จะปิดการทำงานของอวัยวะทั้งหมดในร่างกาย หลังจากกินเม็ดยาเข้าไปแล้ว เมื่อซ่อนตัวและทาของเหลวที่ไม่มีรสไม่มีกลิ่น จะสามารถปกป้องกลิ่นของตนเอง ทำให้กลายเป็นเหมือนเพียงวัตถุที่ไม่มีชีวิตชิ้นหนึ่งในป่า พ่อของเย่าเฉินสอนวิธีนี้ให้กับเขา ครั้งหนึ่งเย่าหัวเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์วิเศษที่ถูกหลอกด้วยวิธีการนี้ให้เย่าเฉินฟัง ทุกอย่างค่อยๆสงบลง หลังจากที่เย่าเฉินออกจากตระกูลเย่า ในตอนนี้พระอาทิตย์ได้ตกดินครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ในทุกๆวัน เย่าเฉินจะเดินทางเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เย่าเฉินรู้ดีว่าผู้คนที่ไล่ตามเขาจะเคลื่อนไหว เฉพาะในเวลากลางวัน ดังนั้นเวลากลางคืนจึงใช้เป็นที่กำบังดีที่สุด แม้ว่ากลางคืนจะซ่อนความหวาดกลัวของเย่าเฉินเอาไว้ได้ แต่เมื่อเทียบกับผู้ไล่ล่าพวกเขา ความหวาดกลัวเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ในตัวเย่าเฉินอยู่ดี หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน เย่าเฉินก็ได้เรียนรู้วิธีซ่อนร่องรอยของการเคลื่อนไหวต่างๆ เขายังคิดหาวิธีหลอกศัตรูได้ด้วย เย่าเฉินสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วภายใต้ภัยคุกคามแห่งความตาย เย่าเฉินหยิบอาหารบางส่วนจากแหวนมิติ จับใส่ปากอย่างระมัดระวัง หากเย่าเฉินจับมันก่อนแล้วค่อยเอาเข้าปาก ก็อาจจะทิ้งร่องรอยเล็กๆน้อยๆเอาไว้ได้ ขณะเดียวกัน เย่าเฉินก็ดื่มน้ำเล็กน้อย จากนั้นก็ทำความสะอาดตัวและเดินต่อไปอย่างคล่องแคล่ว โดยก้าวเท้าเข้าไปในป่าภูเขาที่ลึกขึ้น ทุกย่างก้าวที่เดินไปจะทิ้งน้ำหนักตัวเบาเป็นพิเศษราวกับลอยได้ทุกวันนี้เย่าเฉินได้เรียนรู้วิธีใช้พลังปราณเพื่อให้ร่างกายเบาขึ้นพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ทิ้งรอยไว้บนหญ้ารอยเท้าจางๆที่เย่าเฉินทิ้งเอาไว้บนเส้นทางนั้นจะดูเหมือนกับรอยเท้าที่หนูภูเขาทิ้งเอาไว้ในป่ามีรอยเท้าประเภทนี้อยู่ทุกที่แต่ด้วยการเดินทางแบบนี้ความเร็วของเย่าเฉินจึงช้ามากทุกหนแห่งรอบตัวเย่าเฉินนั้นมืดมิดแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเย่าเฉินก็ยังสามารถมองเห็นแสงระยิบระยับจากแสงเดือนและแสงดาวได้เมื่อกำหนดทิศทางที่จะไปได้แล้วเย่าเฉินก็ออกเดินทางต่อในตอนนี้ยังมีเม็ดยาเคลื่อนไหวหยุดนิ่งเหลืออยู่อีกสองเม็ดเพื่อที่จะฟื้นตัวเย่าเฉินต้องการเม็ดยาฟื้นฟูร่างกายเพิ่มเข้าไปเขาได้กินมันไปหมดแล้วดังนั้นเย่าเฉินจึงต้องระมัดระวังมากขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เย่าเฉินไม่เข้าใจว่าทำไมศัตรูของเขาถึงต้องการกำจัดเขาให้สิ้นซากแต่เย่าเฉินรู้อย่างชัดเจนว่าหากเขาถูกจับตัวได้จุดจบจะต้องเลวร้ายยิ่งกว่าความตายอย่างแน่นอนแม้ว่าเย่าเฉินจะไม่กลัวความตายแต่เย่าเฉินยังต้องสลักชื่อบิดาและมารดาของเขาไว้บนแท่นศิลาบรรพบุรุษตระกูลให้จงได้ดังนั้นในตอนนี้เขาจึงยังตายไม่ได้เมื่อถึงเวลานั้นมารดาของเขาจะต้องยิ้มได้อย่างแน่นอน เมื่อก้าวมาถึงจุดนี้ฝีเท้าของเย่าเฉินก็เริ่มรวดเร็วขึ้นคล่องแคล่วมากขึ้นการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเย่าเฉินจะมองย้อนกลับไปมองกลับไปที่รอยเท้าทุกรอยที่เขาทิ้งเอาไว้อย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่ารอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนหนูภูเขามากที่สุดด้วยวิธีนี้เย่าเฉินจึงไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้กับคนที่ไล่ตามเขามา เย่าเฉินในวัยสิบห้าปีได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่คนในวัยเดียวกันไม่รู้ เก้าวันต่อมา เด็กน้อยอย่าหลบหนีอีกเลยพวกข้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี พวกข้ามาที่นี่เพื่อนำเจ้ากลับคืนสู่ตระกูลเย่าตอนนี้หลัวซานได้กลับมาแล้ว พวกข้านั้นรู้แล้วว่าเจ้าไม่ได้ขโมยหญ้าเปลวเพลิงพยัคฆ์ไป ในป่าลึกมีเสียงตะโกนดังขึ้นนกนับไม่ถ้วนต่างบินตกใจหนีและเสียงกระพือปีกของพวกมันก็ดังก้องไปทั่วภูเขา เย่าเฉินกัดฟันแน่นเขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปตามมาด้วยทหารองครักษ์ที่อยู่ในระดับมหากุรุยุทธ์เก้าดาวสามนายที่เร็วมากซึ่งกำลังไล่ตามเย่าเฉินอยู่ เย่าเฉินจะเชื่อคำโกหกที่เงอะงะของพวกเขาได้อย่างไรคนเหล่านี้ไล่ตามเย่าเฉินมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่วันแรกที่เย่าเฉินเข้ามาในภูเขาลึกหลังจากกินเม็ดยาเคลื่อนไหวหยุดนิ่งไปสองเม็ดเย่าเฉินจึงได้เรียนรู้วิธีหลีกเลี่ยงพวกเขาเดิมทีทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีอยู่แล้วแต่เมื่อห้าวันก่อนเหล่าทหารองครักษ์สิบคนได้แยกตัวออกเป็นสามกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มแยกออกไปเพื่อค้นหาร่องรอยของเย่าเฉิน ในวันนี้กลุ่มชายสามคนที่อยู่ตรงนี้ในที่สุดก็จับได้ถึงร่องรอยของเย่าเฉินแล้วด้วยพละกำลังระดับคุรุยุทธสามดาวของเย่าเฉินเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งด้วยความรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้และในช่วงเวลาสั้นๆเย่าเฉินก็เร็วกว่าคู่ต่อสู้ของเขาเล็กน้อยแต่ด้วยพละกำลังของระดับมหาคุรุยุทธเก้าดาวคู่ต่อสู้ของเขาจึงรู้ว่าเย่าเฉินไม่มีทางหลบหนีได้ในตอนนี้เนื่องจากเย่าเฉินอยู่ในระยะที่พวกเขาหาเจอเมื่อพลังปราณของเย่าเฉินได้หมดลงในตอนนั้นเย่าเฉินก็จะไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป ในใจที่สับสนของเย่าเฉินความทรงจำทั้งหมดเริ่มปรากฏภาพขึ้นในหัวเห็นภาพบิดาของเขาชี้ไปที่เงาของตะเกียงในขณะที่เย่าหัวหัวเราะมารดาของเขาก็ยืนท่ามกลางแสงสว่างในขณะที่นางกำลังทอเสื้อผ้าฤดูหนาว ความมืดมิดที่อยู่เบื้องหลังแสงนั้นยิ่งสถานที่นั้นอันตรายมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นเป็นไปตามที่บิดาของเขาพูดเย่าเฉินไม่ควรเข้าไปในภูเขาลึกแต่ควรซ่อนตัวอยู่ใกล้กับตระกูลเย่าจากนั้นรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อออกไปการตระหนักถึงสิ่งนี้ในตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วแต่ความคิดที่น่ากลัวอย่างเหลือเชื่อก็เริ่มผุดขึ้นมาในใจของเย่าเฉินหากอันตรายหมายถึงความปลอดภัยแสดงว่าอาจจะมีสถานที่ที่เย่าเฉินสามารถสลัดทหารที่ไล่ตามเขาได้ทันใดนั้นสภาพของเย่าเฉินก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงกลิ่นเลือดเริ่มไหลออกมาจากหัวใจและปอดแสดงให้เห็นว่าเย่าเฉินได้ใช้พลังปราณเกินขีดจำกัดไปแล้วขาข้างหนึ่งของเขาสะดุดและเย่าเฉินก็เกือบจะล้มลงบนพื้น แม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้เย่าเฉินหยุดชะงักไปเล็กน้อยขณะเดียวกันฝ่ามือทั้งสามก็ได้พุ่งมาด้วยเจตนาฆ่าจากทางด้านหลังเย่าเฉินกลิ้งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงมันการกลิ้งตัวทำให้เย่าเฉินหลีกเลี่ยงฝ่ามือทั้งสามไปได้เย่าเฉินปรับทิศทางของตนเองใหม่เริ่มวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งเพื่อเอาชีวิตรอดอีกครั้งพลังปราณของร่างกายทั้งหมดถูกเทลงบนขาเร็วขึ้นเร็วขึ้นโชคดีที่ทั้งสามปล่อยฝ่ามือพร้อมกันจึงทำให้ทั้งสามคนก็หยุดชะงักไปเช่นเดียวกันทำให้เย่าเฉินเพิ่มระยะห่างระหว่างพวกเขาได้เล็กน้อย วิ่งเลยวิ่งให้เต็มที่เท่าที่เจ้าต้องการ พวกเราจะได้สนุกไปกับการไล่ฆ่าเจ้าอย่างไรเล่าการแสดงออกทหารทั้งสามน่ากลัวมากยิ่งขึ้นพวกเขาทั้งสามได้วิ่งไล่พร้อมกันเพื่อดักจับผู้ที่มีระดับพลังน้อยกว่าแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวหากข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปพวกเขาคงไม่เหลือหน้าอีกต่อไป แน่นอนว่าหากพวกเขาสามารถจับเย่าเฉินได้สิ่งที่รอเย่าเฉินอยู่ก็คือการทรมานที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายเพียงชั่วพริบตาเย่าเฉินก็หมดแรงเย่าเฉินใช้พลังปราณเกินขีดจำกัดไปนานแล้วในตอนนี้ก็ไม่ได้มีร่องรอยของพลังปราณเหลืออยู่บนตัวของเย่าเฉินอีกต่อไปเย่าเฉินล้มลงพร้อมกับเสียงกระแทก ในเวลาไม่นานร่างทั้งสามก็พุ่งเข้ามาเหมือนกับสายฟ้าพวกเขาแยกตัวออกจากกันล้อมกรอบเย่าเฉินเอาไว้ทุกทิศทาง อ้า ทำไมเจ้าไม่วิ่งต่อไปอีกสักหน่อยเล่า วิ่งเซ่วิ่งวิ่งต่อไปอีกหน่อยเซ่ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะตัดขาทั้งสองข้างของเจ้า และจะดูว่าเจ้าจะวิ่งต่อได้อย่างไร ทั้งสามคนนี้เป็นทหารองครักษ์ภายใต้ผู้คุมกฎของตระกูลเย่าและถูกตามใจจนเคยตัว พวกเขาใช้ชีวิตเหมือนองค์ชาย แต่พวกเขาจะต้องทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จเพื่อแลกเปลี่ยน ในบรรดาคนที่พวกเขาไล่ล่า เย่าเฉินเป็นคนที่พวกเขาตามหานานที่สุด พวกเขาไล่ตามเย่าเฉินมานานกว่าหกชั่วโมง แค่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเพียงพอที่ทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการวิ่งไล่ตามใครบางคนในป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง ทั้งสามคนต่างมีข้อสงสัย แม้แต่พวกเขาสามคนที่มีพลังระดับมหาคุรุยุทธ์เก้าดาวก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วแค่ระดับคุรุยุทธ์สามดาว ที่ไม่มีแม้แต่แรงที่จะพยุงตนเอง ทำไมเย่าเฉินจึงทนได้นานขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าเย่าเฉินได้ใช้พลังเกินขีดจำกัดไปมากเลยทีเดียว แต่ยิ่งพวกเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งยืนยันได้ว่า พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้เย่าเฉินมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะอนาคตของเด็กคนนี้จะต้องเป็นภัยคุกคามอย่างแน่นอน <laughs> ทันใดนั้นเย่าเฉินก็เริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ไอเด็กเวรเจ้าหัวเราะอะไร ข้ากำลังหัวเราะให้กับคนในตระกูลสายเลือดหลัก ที่ตระกูลเย่าผู้ยิ่งใหญ่ภูมิใจนักหนา พวกเขาตัดสินใจกำจัดศิษย์ตระกูลสาขาอย่างข้าให้สิ้นซากยังไง <laughs> เย่าเฟิง แกต้องตาย เย่าเฉินกัดฟันแน่น ข้ากลัวว่าคนที่ตายก็คือเจ้า ทุกคนที่พวกเราเคยฆ่า มักจะพูดว่าถึงแม้พวกเขาจะกลายเป็นผีไปแล้ว พวกเขาก็จะไม่ปล่อยพวกข้าไป เจ้าต้องการจะพูดแบบนั้นด้วยไหมเล่า คำพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่พวกข้าเคยได้ยินมาหลายครั้งแล้ว ทั้งสามคนหัวเราะอย่างเย็นชา ในตอนนี้พวกเขาไม่ต้องการจะชักช้าอีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงยกมือขึ้นพร้อมกัน และใช้พลังปราณที่ไม่มีคุณสมบัติใดๆคำรามออกมา ในขณะที่เตรียมจะโจมตีเย่าเฉิน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งสามคนไม่ต้องการใช้เคล็ดวิชาเฉพาะของตน เพื่อทำงานสกปรกแบบนี้ พวกเขาจะต้องไม่ทิ้งร่องรอยใดๆที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเย่าหลงเหลือเอาไว้ เย่าเฉินหลับตาแน่นที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ในใจของเขาปรากฏคำสอนของบิดาขึ้น และความคาดหวังของมารดา ไม่ตูม ขณะที่ทั้งสามคนกำลังปลดปล่อยพลังปราณพร้อมกัน เปลวเพลิงที่ลุกโชนก็ระเบิดออกจากร่างของเย่าเฉิน เคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกได้เข้าสู่ระดับความเชี่ยวชาญแล้วในขณะนี้ พลังปราณของพวกเขาทั้งสามได้เข้าปะทะกับเปลวเพลิงสามดอกอย่างรุนแรง สถานการณ์ที่แปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้น พลังปราณทั้งสามที่ไม่มีคุณสมบัติใดๆ เมื่ออยู่ภายใต้เปลวเพลิงสามดอก ก็ได้เริ่มเฉื่อยช้าและสลายหายไปอย่างไม่คาดคิด อะไรกัน นี่คืออะไร มันดูคล้ายกับเปลวเพลิงวิเศษ แต่พลังมันยังดูอ่อนแอกว่ามาก ทั้งสามคนตกใจ แต่พวกเขาก็เตรียมการโจมตีอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีใส่ลงไปในการโจมตีครั้งนี้ โดยไม่ได้ยับยั้งแม้แต่น้อย ยิ่งการแสดงออกของเย่าเฉินที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องทำร้ายเย่าเฉินเสียก่อน ก่อนที่เขาจะแข็งแกร่งไปมากกว่านี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาสามคนที่แข็งแกร่งกว่ามาก เย่าเฉินจึงทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่น แม้ว่าเคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกจะไปถึงระดับความเชี่ยวชาญแล้ว แต่มันก็สายเกินไป ในที่สุดเย่าเฉินก็หมดแรงไปโดยสิ้นเชิง และทำได้เพียงล้มลง เย่าเฉินไม่เต็มใจ แล้วเป็นอย่างไรล่ะ ความแข็งแกร่ง หากไม่มีความแข็งแกร่งที่จะพลิกโอกาส หากไม่มีความแข็งแกร่ง เย่าเฉินก็จะเป็นเพียงมดน้อยที่ไม่มีพลัง แม้ว่าจะมีความสามารถด้านอื่นๆ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าไม่มีความแข็งแกร่งทางกายที่เพียงพอ ที่จะเอาชนะมดตัวอื่นๆได้ เย่าเฉินไม่เคยกระหายความแข็งแกร่งมากเท่ากับตอนนี้มาก่อน ถูกต้องแล้ว หากเย่าเฉินมีความแข็งแกร่ง เมื่อสองปีก่อนก็จะไม่มีใครไล่มารดาของเขาออกจากประตูบ้านได้ ในขณะที่พวกเขาทั้งหมดถือส่วนผสมยาอันล้ำค่าอยู่ในมือ และบิดาของเขาก็จะไม่ตาย หากเย่าเฉินมีความแข็งแกร่ง แล้วเย่าเฟิงจะกล้าขโมยส่วนผสมยาของเขาได้อย่างไร ไม่หรอก นั่นมันเป็นกับดัก ส่วนผสมของยาของเขาถูกสับเปลี่ยนไปตั้งแต่คืนก่อนการแข่งขันแล้ว ห้องลงทัณฑ์กฎตระกูล มันคือเครือข่ายสายลับในตระกูลเย่า มีเพียงผู้ที่แอบอยู่ในความมืดเท่านั้น ที่มีความสามารถในการกระทำในลักษณะที่แม้แต่ผีก็ไม่สามารถรู้ได้ นั่นมันก็คือพี่ชายของเย่าเฟิง เย่าวางกุย หัวหน้าผู้คุ้มกฎตระกูล ต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน เขาคือคนที่ขับไล่เย่าเฉินออกจากตระกูล ด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียว และเตรียมบุคคลต่างๆ เพื่อแต่งเรื่องเพื่อใส่ร้ายเย่าเฉิน ในขณะนี้เย่าเฉินเข้าใจทุกอย่างแล้ว หากว่าข้าต้องตาย ข้าก็ต้องนำมันมาลงนรกกับข้าด้วย ทันใดนั้น เย่าเฉินก็พุ่งเข้าหาคนหนึ่งในสามคนนั้น และใช้พลังปราณที่เหลือทั้งหมดเปลี่ยนเป็นรูปกรวยที่ลุกโชน พุ่งทะลุไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง เหล่าทหารทั้งสามต่างหัวเราะเยาะ การโจมตีครั้งสุดท้ายทั้งที่ถูกล้อมแบบนี้ เป็นสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาหลายครั้งแล้ว ทั้งสามกระทืบเท้าและใช้พลังปราณทั้งสามระเบิดออก เมื่อรวมพลังกันแล้วก็โจมตีใส่เย่าเฉินโดยตรง พลังเปลวเพลิงสามดอกของเย่าเฉินได้หายไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตี รวมทั้งพลังทั้งสามของพวกเขา และในที่สุดเย่าเฉินก็ล้มลงบนพื้นอย่างหมดแรง พร้อมกับเลือดที่พุ่งออกมาจากปากอย่างต่อเนื่อง ออก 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 ทุกอย่างจะจบลงที่นี่จริงๆเหรอ ทัศนวิสัยของเช่าเฉินก็เริ่มมืดมัวลง ในที่สุดก็ได้หมดสติไป พวกเขาทั้งสามต่างตกใจ พวกเขาได้ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีไปแล้ว ใส่ในการโจมตีครั้งนี้ แต่พวกเขากลับไม่สามารถฆ่าเย่าเฉินได้ พวกเขาทำได้เพียงทำให้เย่าเฉินบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น ร่างกายของไอเด็กคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ น้ำแร่สินะ ข้าจำได้แล้ว บรรพบุรุษของตระกูลสาขา มีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สลักอยู่บนแท่นศิลาบรรพบุรุษตระกูล ดูเหมือนว่านั่นเป็นเพราะการอาบน้ำแร่สมุนไพรที่สามารถปรับสภาพร่างกายได้ การกระทำของเด็กคนนี้เหมือนกำลังขอความตายด้วยเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงบวกกับการอาบน้ำแร่สมุนไพร การที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น แต่เขากลับตัดสินใจทำสิ่งต่างๆให้มันยากขึ้น การแย่งสิ่งของจากคุณชายไปก็เหมือนกับการเดินตามเส้นทางแห่งความตาย หุบปากซะ เจ้าคิดว่านี่คือคำพูดที่สามารถพูดได้งั้นหรือ ห้องลงทันตระกูลไม่เพียงแต่จัดการกับความปลอดภัยเท่านั้น ประเพณีที่เคร่งครัดภายในตระกูลยังถูกควบคุมโดยเย่าวางกุย ด้วยการสนับสนุนอย่างลับๆของผู้โสเย่าหูฮวง ห้องลงทันจึงกลายเป็นองค์กรลับภายใต้อำนาจของผู้โสเย่าหูฮวง พวกเขาส่วนใหญ่ไม่ถือว่าตนเองเป็นเพียงคนจากห้องลงทันอีกต่อไป แต่เป็นสมาชิกภายใต้ผู้โสเย่าหูฮวง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นและต้องปกปิดเอาไว้ พวกเขาไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ ในที่สาธารณะนั้น พวกเขายังคงต้องปฏิบัติตามประเพณีและกฎของตระกูล เรื่องที่เกิดขึ้นแบบลับๆนี้ล้วนเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความสกปรก อ่า มันก็เป็นแค่เพียงคำพูดพลั้งปาก คำพูดพลั้งปาก <laughs> ความจริงที่ว่าเด็กคนนั้นยังไม่ตาย ก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า การให้พวกเราไล่ตามเขามาเป็นเวลานาน พวกเราต้องตอบแทนเขาสักหน่อยแล้ว ไม่งั้นข้าจะไม่สามารถปลดปล่อยความเครียดแค้นของตนเองได้ อีกสองคนพยักหน้าเช่นเดียวกัน พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าเย่าเฉินในทันที ท้ายที่สุดแล้ว เย่าเฉินคือคนที่ทำให้พวกเขาต้องตามไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในภูเขาที่ลึกและมืดมิดนี้ นอกเหนือจากความทุกข์ทรมานแล้ว การใช้เวลานานขนาดนี้ในการทำภารกิจให้สำเร็จ หัวหน้าผู้คุมกฎตระกูลอาจเริ่มสงสัยในความสามารถพวกเขา และอาจจะลดจำนวนผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับไป หากพวกเขาไม่ใช้เย่าเฉินเพื่อปลดปล่อยความเครียดแค้น แล้วจะสะสมกับผลประโยชน์ที่หายไปได้อย่างไร ทหารทั้งสามร่างต่างร่วมมือกัน ในเวลาอันสั้น เย่าเฉินที่บาดเจ็บสาหัสก็ถูกขึงไว้บนต้นไม้ หนึ่งในนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบเม็ดยาออกมา ป้อนใส่ปากเย่าเฉิน พวกเราควรปล่อยให้ไอเด็กเวรนี่ฟื้นตัวอีกสักหน่อย เพื่อที่เราจะได้สนุกกับการทรมานมัน อีกสองคนพยักหน้าตอบด้วยรอยยิ้มอันชั่วร้าย ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังคิดถึงวิธีที่ดีที่สุดในการทรมานเย่าเฉิน พอยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ข้าจะปลุกมันด้วยเข็มเล่มนี้ การแทงเข็มเข้าไปตามจุดต่างๆ ทำให้ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง แม้แต่คนที่หมดสติก็ยังสามารถหลุดจากอาการหมดสติได้ ทั้งสามคนเดินไปหาเย่าเฉิน และหนึ่งในนั้นก็หยิบเข็มสีดำหมึกหนาสามเล่มออกมา พวกมันเปล่งประกายสว่างไสว เห็นได้ชัดว่าเข็มพวกนี้ไม่ได้มีใช้ในการรักษา แต่มีไว้ใช้ในการทรมาน ปัง ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นการแสดงออกของทั้งสามคนก็เปลี่ยนไป บ้าเอ้ยมี มีเงาเงาหนึ่งพุ่งมาจากข้างหน้าแล้วก็เกิดรอยแตกขึ้น เย่าเฉินกำลังฝันกำลังฝันถึงความฝันอันแสนวิเศษของบิดาและมารดาของเขาที่ได้จับมือกันข้ามแม่น้ำสายใหญ่สิ่งที่แปลกไปก็คือแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ไกลจากเย่าเฉินมากแค่ไหนแต่เย่าเฉินก็ยังสามารถมองเห็นทุกส่วนของพวกเขาได้อย่างชัดเจนแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆเย่าเฉินเดินข้ามแม่น้ำไปโดยไม่รู้ตัวมันเป็นแม่น้ำสายใหญ่แต่กลับสูงเท่าถึงเข่าของเขาเท่านั้นพื้นแม่น้ำเรียงรายไปด้วยหินกรวดไม่มีโคลนแม้แต่น้อยแม้แต่น้ำในแม่น้ำก็ยังรู้สึกอบอุ่น เย่าเฉินค่อยๆเดินและว่ายน้ำจนเกือบจะถึงใจกลางแม่น้ำแต่แล้วในทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นทางด้านหลังก่อนที่เย่าเฉินจะทันได้ตอบสนองโซ่ที่เปล่งประกายก็รัดรอบร่างกายของเขาเอาไว้และดึงเย่าเฉินกลับไป เย่าเฉินไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเองหินกรวดใต้เท้าของเขาก็กลายเป็นหลุมโคลนที่ไม่มีก้นน้ำในแม่น้ำที่ตื้นเขินในตอนแรกก็กลับกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป ไม่นะสิ่งเดียวที่เย่าเฉินต้องการก็คือการอยู่เคียงข้างบิดามารดาของเขาแล้วเขาถูกอะไรดึงกลับไป เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเย่าเฉินกำลังไปแม่น้ำแห่งความตายกำลังเดินข้ามสะพานเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ